หลักคำสอนและพันธสัญญาภาค ยี่สิบเอ็ด การเปิดเผยที่ประทานแก่โจเซฟ สมิธศาสดาพยากรณ์ ที่เฟเยต รัฐนิวยอร์ก วันที่ หก เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ การเปิดเผยนี้ประทานให้เมื่อจัดตั้งศาสนจักรในวันที่ดังกล่าว ในบ้านของปีเตอร์วิทเมอร์ซีเนียร์ ชายหกคนซึ่งรับบัพติศมาก่อนหน้านี้มีส่วนร่วมด้วย โดยมติเป็นเอกฉันท์ คนเหล่านี้แสดงออกถึงความปรารถนาและความตั้งใจที่จะจัดตั้งให้เป็นไปตามพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า ดูภาค ยี่สิบ คนเหล่านั้นออกเสียงยอมรับและสนับสนุนโจเซฟ สมิธ จูเนียร์ และออลิเวอร์ คาวเดอรีเป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมของศาสนจักรด้วย จากนั้นโดยการวางมือ โจเซฟแต่งตั้งออลิเวอร์เป็นเอลเดอร์ของศาสนจักร และออลิเวอร์แต่งตั้งโจเซฟในวิธีเดียวกัน หลังจากการปฏิบัติพิธีศีลระลึก โจเซฟและออลิเวอร์วางมือบนผู้มีส่วนร่วมทีละคน เพื่อประสาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเพื่อยืนยันให้แต่ละคนเป็นสมาชิกของศาสนจักร ข้อ หนึ่งถึงสาม โจเซฟ สมิธได้รับเรียกให้เป็นผู้หยั่งรู้ ผู้แปล ศาสดาพยากรณ์ อัครสาวก และเอลเดอร์ ข้อ สี่ถึงแปด คำของท่านจะนำทางอุดมการณ์ของไซอัน ข้อ เก้าถึงสิบสอง วิสุทธิชนจะเชื่อถ้อยคำท่าน เมื่อท่านพูดโดยพระผู้ปลอบโยน ดูเถิด จะต้องมีการเขียนบันทึกในบรรดาพวกเจ้า และในนั้นจะเรียกเจ้าว่าผู้หยั่งรู้ ผู้แปล ศาสดาพยากรณ์ อัครสาวกของพระเยซูคริสต์ เอลเดอร์ของศาสนจักรโดยทางพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า พระบิดา และพระคุณของพระเจ้าของเจ้า พระเยซูคริสต์ โดยรับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้วางรากฐานของศาสนจักร และเสริมสร้างขึ้นมา เพื่อความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ซึ่งเป็นศาสนจักรที่จัดตั้งและสถาปนาขึ้นในปีของพระเจ้าของเจ้า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ในเดือนที่สี่ และในวันที่หกของเดือนที่เรียกว่าเมษายน ดังนั้นโดยหมายถึงศาสนจักร เจ้าจงเอาใจใส่ถ้อยคำและบัญญัติทั้งหมดของเขา ซึ่งเขาจะให้แก่เจ้า เมื่อเขาได้รับมัน โดยเดินอยู่ในความบริสุทธิ์ทั้งมวลต่อหน้าเรา เพราะคำของเขา เจ้าจงรับราวกับมาจากปากเราเอง ด้วยความอดทนอย่างที่สุดและศรัทธา เพราะโดยทำสิ่งเหล่านี้ ประตูแห่งนรกจะเอาชนะเจ้าไม่ได้ แท้จริงแล้ว และพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าจะทรงทำให้พลังแห่งความมืดกระจายไปต่อหน้าเจ้า และทำให้ฟ้าสวรรค์สั่นสะเทือน เพื่อความดีของเจ้า และรัศมีภาพของพระนามของพระองค์ เพราะพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ เขาผู้ที่เราดลใจให้กระตุ้นอุดมการณ์ของไซอัน ในพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อความดีและความขยันหมั่นเพียรของเขา เรารู้ และคำสวดอ้อนวอนของเขา เราได้ยิน แท้จริงแล้ว การร่ำไห้ของเขา เพราะไซอันเราเห็น และเราจะทำให้เขาไม่ต้องโศกเศร้าเพราะนางอีกต่อไป เพราะวันเวลาแห่งการชื่นชมยินดีของเขามาถึง เพราะการปลดบาปของเขา และการแสดงให้ประจักษ์ถึงพรของเราต่องานของเขา เพราะดูเถิด เราให้พรคนทั้งปวงเหล่านั้นที่ทำงานในสวนองุ่นของเราด้วยพรอันยิ่งใหญ่ และคนเหล่านั้นจะเชื่อในถ้อยคำของเขา ซึ่งพระผู้ปลอบโยนประทานให้เขาโดยผ่านเรา ซึ่งแสดงให้ประจักษ์ว่าพระเยซูถูกบรรดาคนบาปตรึงกางเขนเพื่อบาปของโลก แท้จริงแล้ว เพื่อปลดบาปให้ใจที่สำนึกผิด ดังนั้นเราเห็นสมควรว่าเขาจะได้รับแต่งตั้งโดยเจ้า ออลิเวอร์ คาวเดอรี อัครสาวกของเรา นี้เป็นศาสนพิธีอย่างหนึ่งแก่เจ้า เพื่อให้เจ้าเป็นเอลเดอร์ ภายใต้มือเขา เขาเป็นคนแรกแก่เจ้า เพื่อเจ้าจะได้เป็นเอลเดอร์แก่ศาสนจักรของพระคริสต์แห่งนี้ที่มีชื่อเรา และเป็นผู้สั่งสอนคนแรกของศาสนจักรนี้แก่ศาสนจักร และต่อโลก แท้จริงแล้ว ต่อคนต่างชาติ แท้จริงแล้ว และพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ ดูสิ ดูสิ แก่ชาวยิวด้วย เอเมน